โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในกรณีนะครับ เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าทำการปรับแต่ง header นะครับ เบื้องต้น header ตรงนี้ยังโล่งๆอยู่นะเราก็สวิตช์มาที่ header ผมจะทำการเขาเรียกว่าปรับจูน header นะครับ ก็เบื้องต้นก่อนมันก็จะมีโค้ดที่อาจจะเป็นโค้ดเก่าๆของเขาอะนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนของตัว header ที่เราก๊อปมา ถ้าลบก็จะหายไปนะครับ อันนี้เอากลับมา อันนี้ background เป็นสีขาวนะครับ แต่เราใส่สีเป็นสีเหลืองก็เป็นสีเหลืองตรงตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็น padding นะครับ ด้านข้างทำใส่ไปมาสักเช่น สิบ นะครับ px อ่าอันนี้ก็จะมีการถอยนะครับ เป็น padding เนี่ยอ่า padding ถ้าเราใส่ ยี่สิบ ก็จะมี ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถใช้เจ้าตัวเขาเรียกว่า Tailwind เข้ามาช่วยได้นะ ผมจะลองเปลี่ยนอย่างนี้เป็น Tailwind ในการใส่ว่า class นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าอะไรดีนะครับ ตามด้วยคำว่า บี จี นะฮะ แล้วก็ green นะ บี จี แล้วก็ green อันนี้ใส่ผิดนะครับ ต้องเป็น class เฉยๆนะครับ แล้วก็ บี จี นะครับ แล้วก็ green save ครับ อันนี้จะเห็นว่า เอ๊ะทำไมไม่ green เนี่ยมันดำนะครับ อ่า แล้วก็ถัดมาต่อนะครับ ใส่เช่น px px คือ padding ทางด้าน horizontal นะครับ ใส่มาสัก ห้า แล้วกัน ก็จะเห็นว่า เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย คือ Tailwind เนี่ยนะครับ อ่า มันพยายามจะฉีด อ่าเขาเรียกว่าเจ้าตัว style sheet ตัวนี้เข้าไป แต่บางทีมันฉีดไม่ได้ เนื่องจากมันมี style sheet ที่เป็นของ default ระบบอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราต้องการจะบอกเฮ้ยยังไงก็ให้เอา Tailwind เป็นหลักนะ คือพูดง่ายๆคือให้บอกว่าให้มันเป็น important ก็คือเหมือน override นะครับ ตรงนี้คุณจะต้อง config นะครับ เจ้าตัว Tailwind config dot cjs ต่างหากนะครับ ในการบอกว่าให้ใช้ style sheet ของ Tailwind override ไปเลยนะครับ คือทับไปเลย ในการพิมพ์คำว่า important เท่ากับ true นะครับพอทำงี้ปุ๊บนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันต้องอาจจะต้อง start ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ yarn dev อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาดูกันว่าหลังที่ใส่งี้ปุ๊บนะสีจะเปลี่ยนไหมนะครับ อันนี้ก็เป็น class bg green นะผมขออนุญาตเลือกสีก่อนนะว่าเป็น green เท่าไหร่ green สักเจ็ดสิบแล้วกันปุ๊บนะฮะเห็นไหมสีมาแล้วนะฮะซึ่งถ้าเกิดไม่มีเจ้าตัวตัวนี้หรือใส่เป็น false ก็ได้นะครับ มันก็จะไม่ overwrite นะครับอันนี้จะเป็นสีดำเพื่อง่ายคือเราต้อง overwrite มันให้เป็น true แบบนี้นะครับ คราวนี้ตรงนี้ผมจะใส่ตัว text color ไปด้วยนะครับ เพื่อให้ไอคอนนี้เป็นสีขาวนะครับ ก็ใส่ตัว text นะครับ แล้วก็ไว้เข้าไป อันนี้ก็เป็นสีขาวง่ายๆเลยเห็นไหมนะครับ ก็จริงๆมันจะมีเรื่องของ text size ด้วยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ padding นะฮะอ่านี่ห้าถ้าเราไม่ใส่ padding เลยเนี่ย มันจะมี default padding มันแต่มันมากเกินไป ผมก็เลยคิดว่า padding เนี่ยใส่เป็นสักค่าที่มันเตรียมไว้ให้แล้วกันนะก็จะมีหลายค่า สมมติในเคสนี้ผมคิดว่าสัก เจ็ด แล้วกันกำลังดีนะครับ ถัดมาตรงบริเวณนี้ก็จะมีเจ้าตัวเมนูนะครับกดแล้วก็เขาเรียกว่า toggle ไป toggle มา อันนี้จะเป็น v if ผสมกับเขาเรียกว่า v else ก็คือตอนจังหวะที่ตรงนี้เป็น true นะครับ มันก็จะโชว์เจ้าตัวเมนูที่เป็นไอคอนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนจังหวะที่ตรงนี้เป็น false ก็จะโชว์ไอคอนตัวนี้แทนนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เราคลิกเพื่อมันเกิดการ toggle ไป toggle มาไม่มีอะไรมาก คราวนี้เบื้องต้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการใส่พวกพวกชื่อไปด้วยนะฮะผมจะขออนุญาตไปก๊อปโพยผมนะครับมาใส่เพิ่มผมน่าจะใส่แถวๆนี้นะครับวางเข้าไป ก็เป็น CMstock นะครับโอเคป่ะ มาแล้วเนอะนะครับ แล้วก็ผมจะให้ flex grow เป็น หนึ่ง flex grow เป็นหนึ่งก็คือพยายามให้มันเขาเรียกว่ายืด จริงๆ ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นตัว Tailwind ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ใช้ Tailwind บ้างใช้ style บ้างปนกันไปนะแต่ว่าถ้าเกิดทำจริงๆ ก็จะ Tailwind ก็พยายาม Tailwind ให้หมดไปเลยนะครับ เอาล่ะ ถัดมาก็คือผมจะเพิ่มปุ่ม outline นะครับ เอ้ย log out เข้าไปนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตที่จะเล็งตำแหน่งก่อนนะครับ อันนี้ก็วางต่อไปอย่างนี้อันนี้จะเป็นตัว log out ไอคอนนะครับ เดี๋ยวผมต้อง import ไอคอนเข้ามานะครับ ก็ชึบนะครับ แล้วก็ชึบนะครับไอคอน log out มาละนะครับ เอาละตรงนี้ขออนุญาตเล็งตำแหน่งก่อนนะ ผมให้สไตล์แล้วก็ flex grow เป็น หนึ่ง การที่ flex grow flex grow นี่จะมีผลได้ เราต้องมั่นใจก่อนว่าไอ้ตรงเขาเรียกว่าตรงนี้เนี่ยมีการกระทำตัว layout เป็นแบบ flex นะครับ ก็ที่ตัวต้นแบบผมเนี่ยรู้สึกว่าผมจะต้องหุ้มมันด้วยตัว flex นะครับ อันนี้มีไหมอ่าผมจะหุ้มให้ตรงนี้เลยก็ได้ ในการใส่คำว่า flex เข้าไป เพื่อจะบอกอ๋อผมจะ display เป็น flex นะนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ พอเราบอกเป็น flex ปุ๊บ ถัดมาผมจะเขาเรียกว่าบอกว่าให้เป็นออยู่ตรงกลางมันจะมีพวก align นะครับน่าจะเป็นคำว่า flex แล้วก็ align นะครับ item นะครับ align item align center มันจะใช้ผิดนะมันจะนะมันน่าจะต้องคำว่า flex ก่อน flex แล้วก็ align นะครับแล้วก่อนนะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะ center น่าจะเป็น align มากกว่านะครับ align แล้วก็ middle นะน่าจะเป็นตัวนี้ เพื่อ keep อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีตัว justify ด้วยนะครับ ก็ keep center เอาล่ะผมใส่เข้าไปก่อนนะฮะ อันนี้เบื้องต้นเนี่ยทำไมมันอ๋อไม่ได้ ขออนุญาตที่อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ พอดีผมไม่อยากจะไปดูวิธีการใช้ flex นะครับในตัว Tailwind ในตอนนี้กลัวจะสวิตช์ขึ้นมา ผมจะขออนุญาตหุ้มด้วยตัวนี้ดีกว่า div ไปก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายไอ้พวกตัวลูกกับจ็อกทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ใน div ก่อน อันนั้นผมจะขออนุญาตที่จะเขาเรียกว่าใช้สไตล์ธรรมดาก่อนนะ แล้วก็บอกว่านะครับ display เนี่ยนะครับให้เป็น flex นะครับ อันนี้คือแบบการทำแบบดิบๆนะครับ display เป็น flex นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็ผมทำการระบุว่า flex direction นะครับ flex direction ให้เป็น column นะครับ ก็คือเป็นแนวเป็น row นะครับเรียงแบบมาเป็นแนวนอน row คือแนวนอน แล้วก็ตามด้วยคำว่า align นะครับ item ให้เป็นคำว่า center อ่าโอเค ได้แล้วนะครับ จริงๆ ตรงนี้มันมันสามารถทำเป็นลักษณะของเจ้าตัวอ่าเขาเรียกว่า Tailwind แบบคลาสได้ แต่ผมเก็บไปดูนะเดี๋ยวผมขี้เกียจขออนุญาตใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็อ่าได้แล้ว แล้วก็ปรับให้มันดูดีแล้วกัน ถ้าถามผมก็จะเป็นตัวส่วนของตัวนี้นะ น่าจะเขาเรียกว่าอยู่ชิดเกินไปนะครับ เราจะทำการใส่สไตล์ไปนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นเจ้าตัว left นะครับ margin นะครับ margin left สักสิบ px นะครับประมาณนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้น่าจะโอเคอยู่แล้วเนะนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไอคอนนะครับ ก็ผมจะขออนุญาตใส่เป็นไอคอนมาตรฐานก่อนแล้วกันแบบนี้นะครับ เป็นไอคอนมาตรฐาน แล้วก็ตัว outline ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดจะเอานี่ไปอยู่ในปุ่มก็ได้นะได้ดูง่ายๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า padding ถ้าเราใส่เป็นศูนย์เลยนี่จะไม่มี padding นะ แต่ว่าในเคสนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะ padding left อย่างเดียว คือมองแล้ว padding right เนี่ยจะไม่ต้องมา แล้วก็จะเป็น P พี แอล แล้วกันนะ แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่า พี แอล ให้เป็นสัก เจ็ด นะครับ อ่า ให้มี padding นี้ แล้วก็ส่วนทางด้านขวาคือ พี อาร์ ให้เป็น ศูนย์ นะครับ อ่า โอเคป่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ ก็พอได้อยู่นะครับ ฟอนต์อาจจะเขาเรียกว่ายังไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปปรับกันนอกรอบ เดี๋ยวผมไปแอบปรับให้มันดูโอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ แต่ตอนนี้เราก็จะได้ header ละนะครับ มีตรงจุดอื่นอีกไหมใน header นะครับ ก็ณตอนนี้ก็จะมีส่วนของเจ้าตัวปุ่ม logout นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเขาเรียกว่ามีการใส่ logic เข้าไปว่า เฮ้ย ฉันจะทำการ logout นะนะครับ แต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่ logic อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปจะใส่ logic ในการ logout นะครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ